สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV พบกับออนเซวีวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกม Devil Book กัน เกมนี้เป็นเกม Action MMO ภาพน่ารักน่ารักเราจะได้ฟังเพลงเพราะๆไปพร้อมๆกับการเล่นเกมเลยนะคะ ตอนนี้เปิดเซิร์ฟเวอร์ Global แล้วนะคะ มีภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของเกมนี้กัน เข้าไปดูกันเลย เริ่มเนื้อเรื่องบทที่1รางวัลของการเคลียร์ chapter นี้นะคะ ก็จะได้รับรางวัลเป็นเพชร200แน่ โอ้เยอะเลยนะเนี่ย การเล่นของเกมนี้เบื้องต้นนะคะ ก็คือการกด Tab ไปยังบริเวณเป้าหมายนั่นเอง นี่เลย การเคลื่อนที่นะคะ ก็จะจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆตามบริเวณของแผนที่ กดจิ้มจิ้มไปเลย การโจมตีเนี่ย เราก็กดที่ monster ที่เจอ monster เป้าหมายของเรานะคะ กดไปแล้วจะเริ่มทำการโจมตี นี่ปูปะปูปะปูปะ ค่อยๆจัดการไปทีละตัว เคลียร์ผ่านด่านแล้วนะคะ quest นี้จะได้รับรางวัลเป็นทองแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ โอ้ยคราวนี้เจอเป็นฝูงเลย เขาแนะนำให้เราใช้ skill นะคะ โอ้โห จัดการได้ทั้งหมู่เลย ได้รับรางวัลเป็นทองสำหรับ quest นี้ เจอกับ NPC ตัวต่อไปแล้ว ตัวที่มีเครื่องหมายอะไรอยู่บนหัวนะคะ NPC เหล่านี้เราสามารถเข้าไปคุยกับเขาเพื่อจบ quest ได้ ก็จะได้รับรางวัลแบบนี้ แต่ถ้าไปไม่ถูกเนี่ย ไม่รู้ NPC อยู่ตรงไหน เราสามารถคลิกที่ quest บริเวณทางด้านซ้ายได้นะคะ ตอนนี้ระบบอัตโนมัติก็เริ่มทำงานแล้ว การโจมตีของเขามีแบบอัตโนมัติด้วย เคลียร์ quest ได้ง่ายๆเลยนะคะ จบแล้วด่านนี้ โอ้ ด่านต่อไปเราต้องกำจัดพวก skeleton ให้หมดแล้วก็ไปที่หมู่บ้าน สามารถกดที่ quest แล้วเขาก็จะเป็นการโจมตีอัตโนมัตินะคะ เราสามารถกด cancel นะคะ กดยกเลิกระบบอัตโนมัติได้ กดโจมตีเองได้ เอาละเรียบร้อย เอาละเราไปลุย quest ต่อไปกันดีกว่า ไปคุยกับวิกิ ตอนนี้วิกิมีคำแนะนำอีกแล้วนะคะ ไปที่ฮีโร่ กดที่ตัวละครวิกิ เราสามารถ summon ออกมาได้นะคะ summon ฮีโร่ออกมา แวบ โอ้ ได้ตัวละครใหม่แล้ว เป็นกระต่ายน้อยน่ารักวิกิ มาช่วยเราต่อสู้อีกหนึ่งตัว เอาละ ไปลุยกันต่อดีกว่า โอ้ ต้องมาคุยกับคุณแอชก่อน หนูแอด คุยกับหนูแอดแล้วก็ได้รับรางวัลมาเยอะแยะเลยนะคะ EXP ทองแล้วก็มีหีบด้วย แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางสายเวทของวิกิ มาดูซิ กระเป๋าที่เราได้รับมาเมื่อกี้นี้ นี่ เปิดหีบกันก่อนเลย ดูซิจะได้รับอะไร โอ้ ได้จิโน่โซสโตน 30 ชิ้นแน่ แล้วก็ยังมีหินตีบวกอีก1ชิ้นนะ เดี๋ยวได้ของดีๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตีบวกกันต่อ มาติดตั้งฮีโร่เพิ่มกันอีกนิดนึงนะคะ ไหนๆเราก็ได้ตัวละครเพิ่มมาอีก1ตัวแล้ว นี่เลยให้วิกกี้ออกมา ลงร่วมทีมกับเรา ภาพการ์ตูนน่ารักมากอะ ตอนนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนตัวละครในการต่อสู้ได้แล้ว กดทางด้านมุมขวาล่าง ก็จะสามารถเรียกเพื่อนในทีมออกมาต่อสู้ได้นะคะ เป็นการสลับตัวกัน โอ้ น่ารักมากเลยอะ เป็นกระต่ายน้อยปอมปอมเกิร์ล เข้ามาที่หมู่บ้านกันแล้ว มาดูซิ quest ต่อไป เราจะได้รับภารกิจอะไรนะ มีกิจกรรม login ด้วย เป็นรายวันนะคะ จะได้รับทองน้ำยา potion ต่างๆ เพชร เอามาใช้ซื้อของในร้านค้าพิเศษ redstone แล้วก็มี costume coin สุ่ม costume ได้ด้วยเหรอ แล้วก็มีใบเรียกฮีโร่ระดับ S ด้วยนะคะ วันที่ 7 แล้วก็ login ถึงวันที่ 28 เนี่ย จะได้ฮีโร่ระดับ SS กันไปเลย อุ้ย แจกของเยอะเลยนะเนี่ย เอาล่ะ พร้อมลุยกันแล้ว ไปหาเอสเทลกัน อยู่ตรงไหนเอ่ย มา เจอแล้วนะคะ โอ้ คนนี้ให้หีบเรามาด้วยล่ะ หีบ summon ฮีโร่อีก1ใบเหรอ เลยดีกว่า ได้มาแล้ว มาสุ่มกัน สุ่มกัน สุ่ม 10 ครั้งนะคะ เราได้ตั๋วสุ่ม 10 ฮีโร่ 10 ครั้งฟรี แล้วก็ในการสุ่ม 10 ครั้งเนี่ย เขาจะการันตีฮีโร่ระดับ SS มา 1 ตัวด้วย ดูซิว่าเราจะได้ตัวของสายไหนเนี่ย มา ฟรี ดูซิจะได้อะไร ได้ SS ตัวเดียว โอ้ย แหมไม่มีแบบติดตัวอื่นมาสักนิดนึงเลยเนาะ เอาล่ะ ดูซิว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะคะ เริ่มแรกได้ตัวระดับ C ระดับ A ตัวนี้เป็นระดับ B ระดับ C เอาล่ะ มาดูกันเลย โอ้ ได้หนูน้อยคนนี้ ที่เป็นระดับ SS นะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ย ถ้าเราได้รับตัวซ้ำเนี่ย เราก็จะได้เป็นนี่ เป็นคริสตัลนะคะ เอาไว้มาอัปเกรดตัวฮีโร่ของเราต่อไป เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวนี้ สักนิดนึงดีกว่า โอ้ แล้วก็ สามารถสุ่มฮีโร่ได้อีกด้วยนะคะ นี่ 1 ครั้ง เป็นแบบว่า 10 ชั่วโมงได้ 1 ครั้ง แต่ว่าเราต้องดูโฆษณาก่อน
ดวงชะตาของคุณ จะต้องตามหาผู้กล้ามาต่อสู้ช่วยเหลืออีลิเซีย ผู้กล้ามากมายกำลังเตรียมพร้อมรออยู่แล้ว อีกไม่นานพวกเขาก็จะมา
Forsaken World Mobile
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
เอาละ ดูโฆษณาแล้วก็ได้อีก 1 ครั้ง นี่เป็นตัวระดับ A เท่านั้นเองนี่นา เรามีแล้วตัวนี้จะได้เป็นโซสโตนมาแทน โอเคละ พร้อมลุยแล้ว นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีเวนต์เพิ่มเติมอีกนะคะ นี่เลยซื้อครั้งแรก 280.08 นี่นะ ก็จะได้รับ ตัวฮีโร่ระดับ S 1 ตัวนะคะ ได้ใบสุ่ม แล้วก็ได้เพชรอีก 500 แล้วก็มีแพ็คนี้ <laughs> ที่จะเป็นแพ็คเติมเพชรนะคะ แบบแพ็คใหญ่เลยนะ สามารถมาดูกันได้ นี่เรามาติดตั้งตัวละครที่เรามีเมื่อกี้กันก่อนดีกว่านะคะ เข้าเมนูมาที่หัวข้อทีม ก็ กดที่ช่องที่ยังว่างอยู่ เราจะพาหนูน้อยคนนี้ออกมาสู้ด้วย วานิลา น่ารักมาก ละวานิลาพร้อมลุยแล้ว เราไปลุย quest กันต่อดีกว่า ไปกันเลย นี่ สามารถเปลี่ยนสลับตัวละครได้ตลอดนะคะ พอเรากดเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะมี cooldown ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ถึงจะเปลี่ยนเป็นตัวเดิมได้ ระบบต่างๆเนี่ยก็จะทยอยปลดล็อกมาเรื่อยๆตามระดับเลเวลของเรานะคะ ต้องเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ระบบถึงจะปลดล็อกออกมาให้เราเล่นได้ทั้งหมดนะ ตอนนี้มาดูเมนูกันนะคะ นี่เลย เริ่มแรกนะคะ หัวข้อฮีโร่ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของฮีโร่ที่เรามี เราสามารถกดเข้ามาเพื่อดูรายละเอียดของตัวละครต่างๆที่เรามี การใช้ potion การอัปเกรด skill การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่เลย รวมถึงการอัปเกรดฮีโร่ด้วย ในการอัปเกรดฮีโร่เนี่ย เราจะสามารถใช้ soul stone ในการอัปเกรดนะคะ หัวข้อถัดไป หัวข้อทีมตรงนี้ เราสามารถกดติดตั้งฮีโร่ที่เรามีเพื่อเข้าร่วมทีมนะคะ สามารถกดเปลี่ยนกดสลับได้ แล้วในฉากต่อสู้เนี่ย เราก็แค่กดบริเวณมุมขวาล่างนะคะ ในการสลับตัวละครต่างๆนั่นเอง เกมนี้มีระบบ ranking ด้วยนะคะ อันดับจะมีอันดับต่างๆนะคะ ตั้งแต่อันดับ CP Combat Power นะคะ พลังโจมตีของเรา อันดับในการ PVP และอันดับที่เราลงหอคอยของเกมนี้นะคะ จะมีให้เปรียบเทียบด้วย เพื่อนของเราแล้วก็ top 100ของเซิร์ฟนะคะ นี่เลยในหัวข้ออันดับนะคะ สามารถกดดูช่องกระเป๋าในหัวข้อเมนูนี้ได้เหมือนกัน อยู่บริเวณนี้ ช่องกระเป๋าเนี่ย เราสามารถมากดติดตั้งอุปกรณ์หรือว่ากดยกเลิกการใส่อุปกรณ์ได้เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์เขาก็จะมีแยกหมวดให้เพื่อที่เราจะได้ดูง่ายๆด้วยล่ะ นี่เลย มีหัวข้อ quest มาดูกันว่าเกมนี้มี quest อะไรบ้างนะคะ quest ของเกมนี้หลักๆเนี่ย quest หลักเนี่ยก็จะแบ่งแยกย่อยนะคะ แยกย่อยเป็น chapter ต่างๆ โอ้ เยอะมากเลยนะ เนื้อเรื่องของเกมนี้ มีถึง 10 chapter ด้วยกันนะคะ ลุย quest กันไปยาวๆ ถ้าจะเป็น quest หรือ quest หลักเนี่ย ก็จะเป็น quest ผจญภัย หรือ Adventure Quest นะคะ สามารถไปกดรับได้ตาม NPC ต่างๆในเมือง รวมถึง Sub Quest เนี่ยก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ให้เราเข้าไปน่าจะเป็นประมาณแบบว่า เพื่อปลดล็อกการใช้ฟังก์ชันต่างๆนั่นเองสำหรับ Sub Quest นะคะ แล้วก็มี Daily Quest ให้เราเข้ามากดรับรางวัลกันด้วย เมื่อเรากำจัด monster นะคะ ไปได้ถึงเท่าไหร่ การลง dungeon ต่อวัน การ craft ของ การคุยกับ NPC หรือว่าพวก mission ต่างๆนะคะ ก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมมาด้วย เอาละ มีนี่ด้วยนะ บอร์ดประกาศในเมือง ลองเข้ามาดูนะคะ เราสามารถ กดรับ quest เพิ่มเติมได้อีกนะคะ เป็นพวก quest Adventure นั่นเอง นี่ เราสามารถกดมารับ quest ได้ <laughs> เพื่อนๆดูนิดนึงนะ อย่าไปรับ quest ที่โหดๆเกินไปล่ะ สามารถรับ quest ได้รอบละ 5 ครั้ง แล้วก็ไปลุยกันได้ยาวๆเลย หัวข้อต่อไปนะคะ Achievement เป็นรางวัลความสำเร็จของเรานั่นเอง นี่ ความสำเร็จของเราก็เริ่มตั้งแต่ การกำจัด monster การมีทองในครอบครอง รวมถึงสะสมตัวละครต่างๆนะคะ จะได้รับรางวัลพิเศษเพิ่มเติมไปด้วยเป็นโบนัส เราสามารถ craft ของได้นะคะ craft ได้ใน ระดับเลเวลที่สูงหน่อยนะ พอเราเลเวล 5 เนี่ยถึงจะ craft ยาได้นะคะ และ craft จิวเวลรี่ได้เมื่อเราเลเวล 20 ไปแล้ว มีจ่ายค่าเรียนนิดหน่อย เป็นทองไม่เยอะนะคะ แล้วก็ craft พวกอาหารได้ อาหารของเกมนี้จะเอาไว้เพิ่มค่า HP และ MP นั่นเอง ว้าว มีร้านค้านะคะ ให้เราเข้าไปเลือกช้อปปิ้งได้ มีแพ็กเกจการเติมเงินต่างๆนะคะ ร้านค้าที่ใช้ทองซื้อ นี่ร้านค้า Redstone Redstone นี้เราจะหาได้จากไหนอะ โอ้ เป็นรางวัลจาก Daily Quest นี่เอง แล้วก็มีพวกของใช้ทั่วไปนะคะ มีแจกฟรี Teleport Stone รายวันด้วยวันละ 10 ชิ้น ได้มาแล้ว ของรางวัลจะเข้าไปอยู่ใน mailbox นะคะ พอเรากดซื้อตรงนี้แล้วเนี่ยก็มากดรับ นี่เลยที่ mailbox ของเรา โอ้ ตอนนี้มีรางวัล Pre-Register ด้วย ได้รับทุกคนเนาะ เป็นบัตร Summon Hero นะคะ 10 ครั้ง เราแวะไป Summon Hero กันก่อนดีไหม ละ ลองเข้าไปดูในช่องกระเป๋าสิคะว่าบัตร Summon Hero ของเรานี่มาหรือยังอยู่ในหัวข้อนี้นะคะ ถุงกดที่บัตร Summon Hero แล้วก็กดใช้ได้เลย บัตร Summon Hero เนี่ยจะใช้สุ่มฮีโร่ระดับ C ถึงระดับ SS นะคะ ถ้าโชคดีเราอาจจะได้ SS อีกหนึ่งตัว เอาล่ะ ไปลองดู จะได้ไหม ไม่มีเลยอะออกสูงสุดแค่ระดับ A เท่านั้นเอง น่าเสียดายจริงๆเลยนะเนี่ย มาดู dungeon ในเกมนี้กันบ้างดีกว่า dungeon เกมนี้เรามีหมวดหมู่อะไรให้เราเข้าไปเล่นบ้างนะคะ มี dungeon ทอง dungeon EXP dungeon รายวัน นี่เลย หอคอย บุกหอคอยได้ด้วย แล้วก็มี boss dungeon นะคะ เราตอนนี้เราเข้าไปได้หัวข้อเดียว boss dungeon ดูซิว่า เรายังพอสู้ได้ไหมตอนนี้ โอ้ค่าพลังยังสูงอยู่นะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราควรจะมีค่า CP 14,000 แต่ตอนนี้ CP ของทีมเรามีแค่ 8,000 เท่านั้นเอง เราต้องเก็บเลเวลอีกนิดนึงเนาะ ถึงจะมาลุยกันได้ บอสก็จะมีให้เราเข้ามาตีได้หลายตัวนะคะ แต่บัตรเนี่ยเรามีแค่ 3 ใบเท่านั้นตอนนี้ ในการลงประจำวันเนี่ยก็มีข้อจำกัดในการลงบอสอยู่ มีหัวข้อกิลนะคะ ให้เราเข้าร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อทำภารกิจต่างๆได้ แล้วก็มีระบบ PVP ด้วย มี War Record ด้วยเหรอคะ โอ้น่าจะมีสงครามกิลกันแน่ๆเลย มีหัวข้อจดหมายนะคะ เข้าไปรับอีเมลกันได้ รางวัลล็อกอินก็กดเข้ามารับได้ตรงนี้เลย และต่อไปมาแวะดู World Map สักนิดนึง อ๋อ ตอนนี้เปิดอยู่2เกาะนะคะ เป็นเกาะ Forest กับเกาะ Siriosa กดเข้าไปดูซิ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Forest นะ แล้วก็ยังจะมีบริเวณแผนที่ย่อยๆเพิ่มเติมอีกนะคะ เกมนี้ก็ประมาณนี้เลย วิ่งเล่นชิลๆกับเพื่อนๆนะคะ พร้อมภาพน่ารักการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้ ถ้าชอบเกมนี้ดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้ ตอนนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ย รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเกมใหม่ๆให้เพื่อนๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปลุยต่อก่อน